สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักชั้นประถมศึกษาปีที่5ทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแพลวนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะวันนี้ครูแพลวจะพานักเรียนไปท่องโลกแห่งวรรณคดีกันนะคะและเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือกระเช้าของนางสีดา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นี้นะคะเป็นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเอเด็กๆอาจจะสงสัยว่าพูดถึงนางสีดาแล้วเกี่ยวกับรามเกียรติหรือเปล่านะครูแพลวบอกได้เลยค่ะว่าเกี่ยวนิดๆนะคะว่าแล้ววรรณคดีเรื่องนี้จะสนุกแค่ไหนจะน่าสนใจอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะสาระก่อนเรียน ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปฟังนิทานเรื่องกระเช้าสีดานะคะเด็กๆเรามารู้จักกับกระเช้าสีดากันก่อนนะคะกระเช้าสีดาเป็นผลของไม้เถาชนิดหนึ่งนะคะที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับวรรณคดีเรื่องเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องรามเกียรติ์ค่ะเด็กๆ ทำไมจึงเรียกว่ากระเช้าสีดานะคะก็เพราะว่าแต่เดิมเป็นกระเช้าของนางสีดาที่ทําตกไว้ในป่าระหว่างที่ถูกยักษ์ทศกัณฐ์อุ้มลักพาตัวไปจากพระรามนั่นเองนะคะเมื่อเหล่าเทวดาเห็นเข้านะคะจึงรู้สึกเสียดายจึงดนบันดาลให้รากของมันนะคะงอกออกมากลายเป็นไม้เถาสืบมาจนถึงทุกวันนี้นะคะเพื่อเป็นที่ระลึกถึงนางสีดานะคะเราจึงเรียกเถาไม้ชนิดนี้ว่ากระเช้าสีดาค่ะเด็กๆ เรื่องราวน่าสนุกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปชมต่อเลยค่ะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้คุณตาเล่าให้ฟังเนาะไปชมกันเลยค่ะเรามาฟังเรื่องกระเช้าของนางสีดากันบ้างนะคะฟังกันเบื่อหรือ,อยังล่ะเด็กๆยังคะ่ะคุณตาแล้วคุณตามีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกราคะ ไม่สิอยากจะฟังกันหรืออย่างล่ะว่าแต่คุณตาจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังครับอืมแล้วกล่าวกับแก้วรู้จักกระเช้าสีดาไหมกล่าวไม่เคยได้ยินมาก่อนมันคืออะไรเหรอครับแก้วก็เหมือนกันค่ะแล้วพรายไม้กับพรายน้ำล่ะหลานรู้จักหรือเปล่าเด็กทั้งสองสายหน้าด้วยความไม่รู้มา ตาจะเล่าให้ฟังพรายไม้กับพรายน้ำเป็นผู้จำพวกหนึ่งพูดนั้นคือมนุษย์ไม่ใช่คนหรือสัตว์ไม่มีใครเห็นตัวแต่อาจสําแดงให้เราเห็นตัวเป็นรูปคนได้พูดที่เป็นพรายไม้หรือพรายน้ำกล่าวกันว่ามีตัวเล็กจิ๋วสวยงามสามารถสําแดงให้เห็นตัวเป็นรูปคนหรือรูปอะไรได้ต่างๆทั้งให้ดีหรือให้ร้ายแก่มนุษย์ได้ด้วย มีนิสัยชอบเล่นสนุกแระชุมร้องรำทำเพลงกันพรายไม้เป็นเพศชายอยู่ตามต้นไม้ในป่าพรายน้ำเป็นเพศหญิงและเป็นชาวน้ำทั้งพรายไม้และพรายน้ำชอบคนดีถ้าใครทำดีเป็นต้นว่ามีใจไม่ตาการุณาช่วยเหลือผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัวก็มาปรากฏให้เห็นรูปอัน่ารักสนทนาปลาใยเป็นที่สนิทสนม ไปยังไงบ้างพอรู้จักไพรไม้กับไพรน้ำบ้างแล้วสินะแล้วแก้วจะเห็นตัวของพวกเขาไหมอาจเห็นถ้าแก้วทำตัวดีๆเหมือนเด็กหญิงขันทองนบพกุลเขาเป็นใครเหรอครับมาตาจะเล่าให้ฟังวันหนึ่งหนูหน้อยขันทองนบพกุลนึกว่าพวกไพรไม้จะพากันมาเล่นขันทองเคยได้ยินว่าพวกเด็กๆหรือผู้ใหญ่กดตามไม่มีใครเห็นไพรไม้ได้เลย แต่ขันทองคิดว่าาตนเป็นเด็กดีมีวัฒนธรรมตามแม่สอนคงเห็นพลายไม้ได้สักคราวหนึ่งแม่สอนขันทองอยู่เสมอให้เป็นคนอารีต่อเพื่อนรู้จักเกรงใจผู้อื่นเช่นไม่หยิบถวยสิ่งของของคนอื่นก่อนที่เจ้าของจะอนุญาตประพฤติตัวเป็นคนสุภาพอยากได้อะไรเมื่อเขาให้ก็ไม่โลภมาก ขันทองทำตามแม่สอนจนชินเป็นนิสัยเป็นที่รักสุดสวัสดของแม่เวลาค่ำเดือนงายถิ่นของพรายไม้สว่างกระจากแจ้งพวกพรายไม้ได้มาประชุมกันรันได้เวลาเล่นสนุกนางพรายน้ำแจกกระเช้าแก่พวก,พวกพรายไม้ตัวละใบพรายไม้ตัวสุดท้ายได้กระเช้าแล้วพูดแนะขึ้นว่าควรเล่นเก็บของใส่กระเช้าแข่งกันทุกรายตกลงว่าเป็นกีฬาที่แสดงความว่องไวอันสนุก ลงท้ายผู้ชนะได้รางวัลคือจับคู่เต้นรำกับนางพรายน้ำเจ้าของกระเช้าผู้สวยสดขันทองออกจากบ้านเดินพลางดูพลางว่าจะเห็นพลายไม้บ้างหรือไม่เห็นแต่กระเช้าเล็กๆก,กลิ้งเกลือ่นอยู่กระเช้าเหล่านั้นพวกปลายไม้ที่เล่นวิ่งเก็บของเลิกแล้วทิ้งไว้กระจัดกระจายขันทองรู้สึกแปลกใจว่าใครเอากระเช้านิดๆเหล่านี้มาจากไหน และชอบใจที่เป็นใบเล็กๆน่าเอ็นดูมากขณะนั้นเป็นเวลาที่เลิกการรื่นเริงแล้วพวกปลายไม้พากันกลับส่วนปลายน้ำผู้เรียบร้อยยังกำลังเดินไปเก็บกระเช้าเพื่อมีให้รกที่ขันทองยิ่งประหลาดใจมากที่เห็นกระเช้าลอยขึ้นเองทีละใบแล้วลอยไปรวมกองอยู่แห่งหนึ่งมีอาการเหมือนคนเก็บขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคนเห็นแต่กระเช้ายกตัวเองขึ้น ความจริงนางพรายน้ำก็เดินไปเก็บตามธรรมดาหากแต่ไม่มีใครเห็นตัวได้คงเห็นแต่กระเช้าขันทองคเนว่าคงมีอะไรที่มายกกระเช้าขึ้นเป็นแน่และอันนั้นคงเป็นพรายไม้ที่ตนแลไม่เห็นนนสัยของขันทองชอบช่วยผู้อื่นจึงเดินไปช่วยเก็บกระเช้าตามดินแล้วนำไปรวมที่กองจนหมดและนั่งดูอยู่ให้นึกอยากไปเล่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าเย,ย็บชวยกลัวเจ้าของจะว่าเอานางพลายน้ำชอบใจความอารีและความสุจริตของขันทองขณะนั้นขันทองรู้สึกเหมือนมีมือน้อยๆเอาอะไรมาป้ายที่ตาเย็นๆแล้วก็แลเห็นตัวนางพลายน้ำสูงสักห้เซนขนาดเท่าตุ๊ก,กตายืนยิ้มเข่งอยู่ตรงหน้ารูปร่างสะสวยหน้าตาหมดจด แต่งตัวเมือนกับขันทองทุกอย่างสวัสดีฉันเห็นจะเป็นคนดีนะจึงแลเห็นท่านได้แม่ฉันอ่านหนังสือพบเรื่องพลายไม้เล่าให้ฉันฟังฉันก็นึกอยากเห็นตัวเหลือเกินเขาว่าต้องเป็นคนดีจึงจะเห็นพลายไม้ได้นี่ฉันเห็นท่านแล้วฉันก็เป็นคนดีนะหนูเป็นคนดีทีเดียว มีน้ำใจอารีดีมากและสุจริตด้วยฉันชอบความอารีและความสุจริตของหนูจึงทำให้หนูเห็นตัวฉันฉันไม่ใช่พรายไม้พรายไม้เขาเป็นผู้ชายฉันเป็นพรายน้ำเมื่อหนูเห็นฉันได้ก็แลเห็นพรายไม้ทั้งหลายได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้พรายไม้กลับไปหมดแล้วเหลือแต่ฉันเก็บกระเช้าอยู่กระเช้านี้น่ารักจริงๆท่านทำด้วยอะไร ฉันไม่ได้ทำมันดอกมันเป็นผลออกจากไม้เถาชนิดหนึ่งผลนั้นเมื่อแก่ตอนบนแยกเป็นหกกลีบแล้วก้านผลก็แตกกระจายออกเป็นสาแรกหิ้วกลีบเหล่านั้นดูรูปเป็นกระเช้าทีเดียวเดิมก็เป็นกระเชา้ามีเรื่องว่าเมื่อก่อนนานมาแล้วนางสีดาถูกทศกัณฐ์อุ้มเอาตัวเหาะไปกระเช้าของนางสีดา หลุดลงมากลางป่ากระเช้านั้นเป็นของวิเศษเทวดาเจ้าป่าเสียดายว่าจะหายไปเสียจึงช่วยให้ออกรากงอกเป็นเถาแล้วก็มีผลสืบตลอดมาจนถึงบัดนี้เป็นที่ระลึกถึงนางสีดาขอฉันไปเล่นบ้างได้ไหมได้สิที่รักเชิญหยิบไปตามความพอใจขันทองอยากได้มากๆแต่เกรงใจเขาและดูตาพลาง แล้วหยิบมาเพียงใบเดียวนางลายน้ำรู้ทียิ่งรู้สึกเอ็นดูขันทองมากขึ้นหยิบส่งให้จนเต็มทั้งสองมือน้อยๆของขันทองขันทองหนูเป็นคนดีมากมีความอารีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีใจสุจริตไม่เอาสิ่งของก่อนเจ้าของให้ทั้งไม่โลภมากหนูดีพร้อมทุกอย่างต่อไปนี้เมื่อถึงวันดีคืนดี เดือนหงายพระจัน์ทรเพนชั่นนี้หนูมาที่นี่อีกสิฉันจะทำให้หนูได้เห็นพวกพรายไม้มาประชุมกันเล่นรื่นเริงท่นใดนั้นขันทองรู้สึกว่านางพรายน้ำยกมือมาเช็ดตาของตนแล้วก็แลไม่เห็นนางพรายน้ำอีกต่อไปและกองกระเช้าก็หายวับไปด้วยขันทองหิ้วกระเช้าเต็มสองมือกลับบ้านเล่าเรื่องให้แม่ฟัง แม่ดีใจที่ลูกเป็นคนพิเศษได้เห็นนางพายน้ําแล้วขอดูกระเช้าผลไม้นี้แม่เคยเห็นนางพายน้ํานั้นรู้เรื่องดีว่าเดิมเป็นกระเช้าของนางสีดาเราก็เรียกว่ากระเช้าสีดานั่นแหละดีแม่ขันทองก็ไปเล่าเรื่องเนื้อให้เพื่อนบ้านฟังแต่นั้นมาผลของเถาวม้ชนิดนี้จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดาสนุกไหมล่ะเด็กๆ สนุกมากเลยค่ะคุณตาแล้วทศก,กัณฐ์กับนางสีดาเนี่ยเป็นใครกันครับทําไมนางสีดาต้องถูกทศก,กัณฐ์อุ้มหอะไปด้วยนางเดินไม่ได้หรอครับเอาล่ะถ้ากล่าวอยากรู้ก็ไปอ่านวันณาาักคดีเรื่องรามาเกียรติ์ดูสิได้ครับคุณตานี่ก็เย็นมากแล้วเรากลับบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า